ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน นางสาวกนกวรรณ จำปาริศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเพิ่มอรุโณอุปถัมภ์ โรงเรียนบ้านเพิ่มอรุโณอุปถัมภ์ ตั้งอยู่บ้านเพิ่มหมู่ที่สอง ตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน นางสาวกนกวรรณ จำปาริศ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเพิ่มอรุโณอุปถัมภ์ การศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ห้า องค์ประกอบตัวชี้วัด ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนสอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โดยนำนโยบายและจุดเน้นของสพฐ ข้อที่สามและห้า ปรับกระบวนการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและสอดคล้องกับนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการที่จำเป็นของผู้เรียน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากผู้เกี่ยวข้องในการจัดทำผ่านกระบวนการที่ถูกต้อง ชัดเจนและผู้เรียนผ่านการประเมินสมรรถนะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีครูผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกผลิตสื่อใช้เอง และเตรียมแหล่งการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน พร้อมทั้งออกแบบเครื่องมือวัดผลประเมินผลผู้เรียน หนึ่งจุดสาม การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ หนึ่งจุดสาม การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการสอนและการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยกระจายอำนาจให้ครูมีส่วนร่วมบริหารจัดการครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษาทั้ง สี่ กลุ่ม สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีระบบคัดกรองนักเรียนรายบุคคลตามสภาพกลุ่ม เพื่อความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยใช้หลักเพิ่มโมเดล สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยความร่วมมือกับผู้เรียน ครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์อยู่ต่อเนื่อง ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ผ่านระบบออนไลน์ ตามสถานการณ์ปัจจุบัน ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ชื่อประเด็นท้าทาย การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วมของครูผู้สอนผู้ปกครองนักเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ด้วยกระบวนการสอนทางภาษาบันไดสี่ขั้น ขับเคลื่อนโดยใช้นวัตกรรมเพิ่มโมเดล วิธีดำเนินการขั้นที่ หนึ่ง อ่านทวนสระ พยัญชนะน่ารู้ ขั้นที่ สอง อ่านจากลูกสะกดคำและอ่านออกเสียงคำที่ประสมพยัญชนะสระ ผันวรรณยุกต์และตัวสะกด ขั้นที่ สาม เขียนคำตามคำบอกและฝึกคัดลายมือ ขั้นที่ สี่ ฝึกแต่งประโยคจากคำและรูปภาพ สอง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาที่เกี่ยวข้อง เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ร้อยละแปดสิบ เรียนวิชาภาษาไทยมีผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านออกเขียนได้ ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบห้า สอง ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ร้อยละแปดสิบ อ่านออกเขียนได้มีเจตคติต่อวิชาภาษาไทยอยู่ในระดับดีขึ้นไป เชิงคุณภาพ หนึ่ง ได้นวัตกรรมชุดกิจกรรมเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ที่เรียนวิชาภาษาไทยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาที่เรียน องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา บริหารสถานศึกษาโดยการบริหารงานสี่ฝ่ายชัดเจน ได้แก่งานวิชาการ การบริหารงานบุคคล งบประมาณ และบริหารทั่วไป มีความพร้อมในการให้บริการแก่ผู้รับบริการโดยยึดหลักการเรียนดี มีความสุขและอาคารเรียน อาคารประกอบสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เป็นระเบียบ องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อที่ สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อที่ สาม มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ข้อที่ สี่ มีจิตอาสาจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ข้อที่ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ข้อที่ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ข้อที่ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อที่ แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของ ข้อที่ เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ข้อที่ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สายงานบริหารสถานศึกษารายนางสาวกนกวรรณจำปาริศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเพิ่มอรุโณอุปถัมภ์ ขอขอบคุณค่ะ